สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของความชื้นของอากาศนะคะ องค์ประกอบส่วนใหญ่ของบรรยากาศเป็นก๊าซไนโตรเจนแล้วก็ก๊าซออกซิเจนนะคะ แต่ก๊าซทั้งสองก็ไม่ได้มีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะคะ เพราะก๊าซทั้งสองนั้นมีจุดควบแน่นแล้วก็จุดเยือกแข็งที่ต่ำมากค่ะ น้ำในอากาศสามารถเปลี่ยนสถานะกลับไปกลับมาได้ คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเหลวไปสู่แก๊สนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในรูปของการระเหยค่ะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ นักเรียนลองดูน้ำซึ่งเป็นของเหลวที่อยู่ในภาชนะต่อไปนี้ดูสิคะ ในน้ำจะมีโมเลกุลของน้ำอยู่ ซึ่งก็จะเบียดเสียดวิ่งไปวิ่งมานะคะ โดยที่แต่ละโมเลกุลนะคะ จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแตกต่างกันค่ะ ซึ่งค่าเฉลี่ยของความเร็วในการเคลื่อนที่ของโมเลกุลนะคะ ก็คืออุณหภูมิของน้ำค่ะ ซึ่งเป็นพลังงานจลน์ หรือว่าพลังงานที่มีอยู่ในวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ ถ้าโมเลกุลที่อยู่บริเวณผิวน้ำมีความเร็วมากพอที่จะทำให้โมเลกุลเคลื่อนที่หลุดออกไปสู่อากาศนะคะ โมเลกุลเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนสถานะค่ะจากน้ำเป็นไอน้ำซึ่งก็คือการระเหยนั่นเองค่ะ และเมื่อเราเปิดฝาถังนะคะ ไอน้ำจะถูกควบแน่นกลับไปเป็นของเหลวอีกครั้งหนึ่งค่ะ และหากจำนวนโมเลกุลของน้ำที่ระเหยเป็นไอน้ำเท่ากับจำนวนโมเลกุลของไอน้ำที่ควบแน่น กลับเป็นน้ำพอดีนะคะ เราจะเรียกว่าอากาศอิ่มตัวด้วยไอน้ำค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าหากว่าเราดึงฝาเปิดออก ไอน้ำในอากาศซึ่งเคยอยู่ในภาชนะจะหนีออก หรือระบายออกเป็นจำนวนมากทำให้โมเลกุลของไอน้ำที่มีอยู่น้อยกว่าจำนวนโมเลกุลของไอน้ำที่ทำให้อากาศอิ่มตัว อากาศจึงไม่เกิดการอิ่มตัวด้วยไอน้ำค่ะ และแบบนี้ ปัจจัยธรรมชาติที่ทำให้อากาศไม่เกิดการอิ่มตัวคืออะไร นักเรียนทราบไหมคะ ปัจจัยธรรมชาติที่ทำให้อากาศไม่เกิดการอิ่มตัวก็คือลมนั่นเองนะคะ นักเรียนคะ จากที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปนั้นนะคะ นักเรียนก็ได้ทราบแล้วว่าปัจจัยที่มีอิทธิพลในการระเหยของน้ำได้แก่ปัจจัยเรื่องความดัน และนอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นที่มีอิทธิพลต่อการระเหยของน้ำเช่นกันนะคะ ก็คือปัจจัยเรื่องอุณหภูมิค่ะ การระเหยของน้ำเนื่องจากปัจจัยเรื่องอุณหภูมินั้นสังเกตได้จากการที่น้ำร้อนระเหยได้ง่ายกว่าน้ำเย็นนะคะ เนื่องจากความร้อนค่ะทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยเคลื่อนที่เร็วขึ้น และก็หลุดหนีจากสถานะของเหลวไปเป็นแก๊สนะคะ ในทำนองกลับกันค่ะ อากาศเย็นก็ทำให้เกิดการควบแน่นได้ดีกว่าอากาศร้อนนะคะ เนื่องจากโมเลกุลของน้ำเย็นนะคะ มีพลังงานน้อยกว่าจึงสูญเสียความเร็วแล้วก็เปลี่ยนสถานะได้ง่ายกว่าค่ะ ไอน้ำในอากาศก็คือความชื้นนะคะ ซึ่งความชื้นของอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ แต่จะมากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับความดันและก็อุณหภูมินะคะ วิธีการบอกความชื้นของอากาศนั้นสามารถทำได้ 2 วิธีด้วยกันนะคะ คือ 1. ความชื้นสัมบูรณ์ค่ะ ซึ่งความชื้นสัมบูรณ์นะคะ ก็หมายถึงอัตราส่วนระหว่างมวลของไอน้ำในอากาศที่มีอยู่จริงกับปริมาตรของอากาศนั้นๆ ที่อุณหภูมิใดอุณหภูมิหนึ่งนะคะ โดยจะมีหน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ การหาความชื้นสมบูรณ์นั้นนะคะ สามารถหาได้จากสูตรที่ว่า ความชื้นสัมบูรณ์เท่ากับมวลของไอน้ำในอากาศ หารด้วยปริมาตรของอากาศค่ะ วิธีที่2นะคะคือความชื้นสัมพัทธ์ค่ะ ความชื้นสัมพัทธ์นะคะ หมายถึงค่าเปรียบเทียบระหว่างมวลของไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศขณะนั้นนะคะ กับมวลของไอน้ำในอากาศอิ่มตัวที่อุณหภูมิและปริมาตรเดียวกันค่ะ ความชื้นสัมพัทธ์นะคะ จะมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยสามารถหาได้จากสูตรที่ว่า ความชื้นสัมพัทธ์มีค่าเท่ากับความชื้นสมบูรณ์ หารด้วยปริมาณไอน้ำอิ่มตัว แล้วก็คูณด้วย100หรือว่าความชื้นสัมพัทธ์นะคะ จะมีค่าเท่ากับมวลของไอน้ำที่มีอยู่จริงในอากาศขณะนั้นค่ะ หารด้วยมวลของไอน้ำในอากาศอิ่มตัวที่อุณหภูมิและปริมาตรเดียวกัน และคูณด้วย100ค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าจะวัดความชื้นสัมพัทธ์ได้อย่างไร การวัดความชื้นสัมพัทธ์นั้นนะคะ เราใช้เครื่องมือซึ่งเรียกว่าไฮโกรมิเตอร์ค่ะ ซึ่งมีอยู่หลากหลายมากมายหลายชนิดด้วยกันนะคะ ทั้งที่ทำด้วยกระเป๋อเทอร์โมมิเตอร์ และก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ นักเรียนทราบไหมคะว่าเราสามารถทำไฮโกรมิเตอร์ได้ด้วยตัวเองนะคะ และก็มีความน่าเชื่อถือมากด้วยค่ะ ซึ่งเราจะเรียกว่าสลิงไซโครมิเตอร์ค่ะ สลิงไซโครมิเตอร์นี้นะคะ ประกอบไปด้วยเทอร์โมมิเตอร์จำนวน 2 อันค่ะ อยู่คู่กัน อันหนึ่งนะคะจะมีผ้าชุบน้ำหุ้มกระเปาะไว้เรียกว่ากระเปาะเปียกค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ เราไม่ได้หุ้มอะไรไว้เรียกว่ากระเปาะแห้งค่ะ เมื่อหมุนสลิงไซโครมิเตอร์นะคะ แล้วก็จับเวลา 3 นาที แล้วอ่านค่าแตกต่างอุณหภูมิของกระเปาะทั้งสองบนตารางเปรียบเทียบนะคะ ก็จะได้ค่าความชื้นสัมพัทธ์ซึ่งมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ นอกจากนี้ยังมีไฮโกรมิเตอร์อีกหนึ่งชนิดที่นิยมใช้กันนะคะ ก็คือไฮโกรมิเตอร์แบบเส้นผมค่ะ ซึ่งใช้คุณสมบัติของเส้นผมที่ขึ้นอยู่กับความชื้น ถ้ามีความชื้นมากเส้นผมจะยืดตัวออกไป ถ้ามีความชื้นน้อยเส้นผมจะหดตัวค่ะ ส่วนไฮโกรมิเตอร์แบบเส้นผมที่บันทึกค่าความชื้นต่อเนื่องลงบนกระดาษกราฟนั้นนะคะ เราจะเรียกว่าไฮโกรกราฟค่ะ ก่อนจบบทเรียนในวันนี้นะคะ เรามาสรุปเนื้อหาบทเรียนกันก่อนนะคะ ซึ่งสามารถสรุปได้ว่าความชื้นเป็นค่าที่บอกปริมาณไอน้ำในอากาศ สัดส่วนของไอน้ำในอากาศเมื่อเทียบกับปริมาณมากที่สุดที่อากาศสามารถรับไว้ได้ เราเรียกว่าความชื้นสัมพัทธ์ค่ะ ความชื้นสัมพัทธ์วัดได้โดยใช้เครื่องไซโครมิเตอร์ โดยเครื่องไซโครมิเตอร์ประกอบด้วยเทอร์โมมิเตอร์ 2 อันนะคะ ก็คือเทอร์โมมิเตอร์แบบกระเปาะเปียก และเทอร์โมมิเตอร์แบบกระเปาะแห้ง และการแลกเปลี่ยนสถานะของไอน้ำในอากาศนะคะ ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของแต่ละท้องถิ่น ซึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของไอน้ำก็คือความชื้น อุณหภูมิ และก็ความดันอากาศค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ก็ได้จบลงแล้วค่ะ หวังว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจในเนื้อหากันบ้างนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ